บุญหล่นทับจากดาราได้เสียบตำแหน่งนายหญิงเซ็นทรัลบ้านพีช พชรย้ายอยู่ไหนกับแม่หลังเจ้าสัวธีรยุทธ์ได้รักใหม่จากช่องเจ็ดเซอร์ไพรส์ทั้งงานเลยฮือฮานางเอกดังส้มตาลิกาควงคู่ทายาทแสนล้านของกลุ่มบริษัทเซ็นทรัลพ่อพีช พชรพระเอกหนุ่มออกงานโดยเป็นที่จับตาหลังมีภาพคุณพ่อของพระเอกดังพีช พชรคือวีรยุทธ์จิราธิวัฒน์ทายาทแสนล้านของกลุ่มบริษัทเซ็นทรัลกับอดีตนักแสดงสาวชื่อดังส้มตาลิกาจินดาเจียยืนถ่ายภาพคู่กันกับน้องม้าบริเวณชายหาดหัวหินสร้างความฮือฮาให้ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากขณะที่โลกโซเชียลแห่แชร์ภาพดังกล่าวกันรัวๆส้มตาลิกานางเอกสาวที่โด่งดังมาจากเรื่องละครทิวลิปทองทางช่องเจ็ดเป็นละครโทรทัศน์แนวแอคชั่นดราม่าประกบนักแสดงดังอย่างเอกรังสิโรจน์ดอมเหตระกูลและมะนาวสอนศิลป์ด้วยโดยก่อนหน้านี้อยู่ๆก็มีประเด็นว่าดาราสาวหน้าใหม่ช่องหลากสีชื่อเล่นเป็นผลไม้รสเปรี้ยวเป็นมือที่สามจนทำให้ส้มชนัดดาจิราธิวัฒน์คุณแม่ของหนุ่มพีช พชรนักแสดงหนุ่มพีช พชรจิราธิวัฒน์เปิดใจพ่อแม่หย่ากันจริงเผยเคารพการตัดสินใจไม่ตอบข่าวลือนางเอกรสเปรี้ยวมือที่สามขอให้เป็นเรื่องในครอบครัวแย้มสภาพจิตใจทุกคนโอเคแล้วหลังจากมีข่าวลือสะบั้นวงการว่าส้มชนัดดาและธีรยุทธ์จิราธิวัฒน์พ่อและแม่ของนักแสดงหนุ่มพีช พชรจิราธิวัฒน์ได้หย่าขาดจากกันและมีการโยงว่านางเอกช่องหลากสีเป็นมือที่สามล่าสุดพีชได้เปิดใจเรื่องดังกล่าวมันเป็นเรื่องส่วนตัวในครอบครัวขออนุญาตไม่พูดแล้วกันมันมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้างก็ดีแล้วมันก็เป็นเรื่องครอบครัวก็ไม่จำเป็นต้องมาคุยเรื่องครอบครัวในพื้นที่ส่วนรวมได้เป็นตัวกลางประสานให้คุณพ่อคุณแม่มันก็คือหน้าที่เราสุดท้ายด้วยความที่เราโตและเข้าใจไม่ใช่ตามใจเราแล้วจะได้ทุกอย่างในฐานะลูกทุกอย่างปกติดีครับอยู่ด้วยกันก็เจอกันตอนนี้พีทอยู่กับคุณพ่อกับแม่ก็เจอกันเกือบทุกวันทุกวันนี้ครอบครัวแฮปปี้ดีครับคนเราต้องอยู่กับความเป็นจริง